สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับผมวัดพระสวยกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็แอดไลน์ มาสอบถามหรือปิดกันได้เลยนะครับผมจะบอกราคาปิด ไว้ในคลิปเลยนะครับพี่ๆนี่ครับวันนี้องค์แรกเป็น พระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเป็นย้อนยุคครับ ปี05ปี05นะครับพี่ๆนี่ได้มา2องค์นี้ครับปี05จะเห็นเม็ดกรวดเยอะๆแบบนี้นะครับนี่ ได้มา2องค์นะครับเป็นเดี๋ยวผมส่องให้ดู วันนี้ทำไมไม่ชัด นี่ชัดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นเม็ดกรวดไหมครับเม็ดกรวดจะเยอะๆแบบนี้เลยนะครับปี05นี่เห็นไหมครับเม็ดกรวดเท่าเท่าเท่าเสมอกันแบบนี้เลยครับ สร้างตาม ตำรับโบราณที่หลวงพ่อปานทันยุคเลยนะครับเห็นไหมครับดูเม็ดกรวดครับ พิมพ์ปานะครับ พิมพ์ปากับพิมพ์คุดครับ นี่เอาองค์ละ600นะครับ ปี05เอาองค์ละ600นะครับ ต่อไป ก็มีคู่เหมือนกันนะครับวันนี้ ได้ พระลีลานะครับเป็นพิมพ์เล็ก ปี11หลวงพ่อแพรนะครับ เนื้อแดงกับเนื้อดำครับ นี่ เนื้อแดงนี่หนาบึกๆเลยนะครับเนื้อดำจะบางหน่อย สวยทั้งคู่เลยนะครับเป็นลีลานะครับเป็นพิมพ์เล็ก ปี11นะครับ2511ครับ นี่องค์นี้หน้าตาสวยครับ นี่ครับ นี่ หน้าตาสวยเลยทั้งคู่เลยนะครับ องค์คู่ยกคู่ไปเลยนะครับเอา500นะครับคู่นี้2องค์500บาทครับ พระดี ปีลึกนะครับปี2511ครับ เอาเนื้อดินนี่องค์นี้เป็นพระพุทธ25ศตวรรษนะครับเป็นเนื้อดิน นี่ครับพอสวยดูง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู วันนี้ทำไม นี่นะครับเห็นเดือยโดนลบไปนี่นะครับเห็นไหมครับ เห็นเดือยนะครับเนี่ยครับเดือยจะอยู่ปลายๆหน่อยนะครับองค์นี้ นี่ครับหน้าตาก็ถือว่าพอสวยนะครับองค์นี้เอาเบาๆนะครับเอาแค่300นี่ครับมีนะครับเดือยแต่ว่าโดนลบไปนะครับนี่คล้ายๆนี่เห็นไหมครับรอยพุ่งๆนี่ครับเดือย เอา300ครับเบาๆ ต่อไปเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงินครับ รุ่นฟ้าคำลนครับปี34นี่วันนี้เหมือนกล้องผมไม่นี่ไหมครับชัดแจ๋วเลยครับ นี่ครับฟ้าคำลนปี34เบาๆครับองค์นี้เอา300พอครับนี่ครับหย่อนงามไปนิดนึงครับแต่ว่าพระดูง่ายนะครับ เอา300ครับ องค์ต่อไปก็เป็นกิ่ง วัดประสาทปี06ครับ นี่ ลมดำเปียกๆแบบนี้นะครับเอกลักษณ์ของวัดประสาทเลยครับนี่ครับหน้านี้นะครับ นี่เป็นกิ่งเล็ก นี่เอาแค่400พอครับ พระกิ่งวัดประสาทนะครับกิ่งพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์ใหญ่ก็เล่นกัน1,000 กว่าบาทนะครับ ต่อไปเป็นพระกุนะครับเม็ดน้อยหนาเป็นพระกุ ศาลาปูนจังหวัดอยุธยานะครับ นี่ครับเป็นหลังอุ แบบนี้ครับเป็นเม็ดน้อยหนาหลังอุ นี่ สวยๆเลยครับ พระกุอยุธยานะครับเอา300ครับ วันนี้ได้พระกุมา2องค์อีกองค์หนึ่งเป็นเนื้อชินเงินนะครับเป็นกุวัดเพชรจังหวัดสระบุรีครับ นี่นานๆผมจะได้มาสักทีนะครับพระกุปกติ ก็ ห่างเหินไปนานนะครับแต่เจอก็ซื้อมาหน่อยครับ นี่ครับ พระดูง่ายจริงๆเลยนะครับนี่ครับผิวประหลอดตะกั่วยังพอมีอยู่นะครับวัดเพชรนี่ครับ มีกาวติดด้านหลังหน่อยครับ ส่วนหน้าจะบางๆมากเลยนะครับวัดเพชรนี่ครับเห็นประหลอดไหมครับ วัดเพชรสระบุรีครับ นี่ เอา800นะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับ กำลังน่ารักน่าห้อยเลยนะครับดูฝ่ามือผมครับเห็นไหมครับ เนื้อชินเงินครับ องค์ต่อไปเป็น สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับรุ่นเหรียญรุ่น100 ปีวัดระฆังปี15ครับ สภาพเหรียญยังมีผิวไฟนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถือว่ายังสวยดูง่ายนะครับองค์นี้นี่ครับ100 ปีนะครับปี15นี่เอา400ครับองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จครับได้มา2เหรียญครับวันนี้เป็นผิวไฟกับ ลมดำครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นเหรียญที่เก๊ดีเยอะที่สุดเลยนะครับรุ่นนี้ครับเนี่ยรุ่นรับเสด็จ นี่ครับตอกจะมีสะดุ้งสะดุ้งด้านหลังแบบนี้นะครับ ดูที่ตัวตัดเขาก็ทำได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ไอ้ตัดขาดครึ่งเนี่ยครับ2ท่อน นี่ครับดูที่โค้ดเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมให้ดูที่โค้ดนะครับจะต้องคม ลึกแล้วก็เล็กๆแบบนี้นะครับ ต้องเป็นโค้ดตอกนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นพิมพ์ธรรมดานะครับไม่ใช่อแตก ผิวไฟนี่ให้ดูโค้ดผิวไฟครับ ผิวไฟก็มีลานๆนิดๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ สภาพน่ารักทั้งคู่นะครับผมเอาเหรียญละ600นะครับ นี่ครับ เหรียญละ600 บาทนะครับหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นผิวนะครับ ครับผมวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์มาเลยนะครับพี่ๆขอบคุณมากครับ